ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะร้อยล้านแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
มุ่งสู่ร้อยล้านกันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เย้
ไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะโปรดิวเซอร์และผู้กำกับของเรา
ครับ
ครับ
เออเป็นไง
ดีใจสุดๆครับ
อาหมูก่อน
ดีใจมากเลยนะครับ กับผลตอบรับทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เห็นติดตามอยู่ทุกช่องทางเสมอครับ ลุ้นกันทุกวันครับก็สู้เต็มที่ไม่มีท้อครับ
<laughs> โอ้
ดีใจ
ครับ
พี่ตรงเหรอคะ
พี่ตรงเองล่ะคะกับเรื่องนี้
ก็ตอนแรกรู้สึกรู้สึกว่าปากต่อปากกำลังทำงานดีมากๆนะครับ week week สองเนี่ยก็เหมือนแบบเปิดมาวันพฤหัสดีมากเลยแต่พอวันศุกร์เนี่ยก็ก็นอยกันเหมือนกันเพราะว่ามีแผ่นดินไหว
อ่า
เพราะ มันกำลังพุ่งเลยปากต่อปากกำลังทำงานดีมากเลยแต่พอผ่านวันศุกร์ไปวันเสาร์ก็รู้สึกว่าเอ้ยคนก็ยังมาดูอยู่
กลับมา
แล้วก็ปากต่อปากก็ทำงานมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยลุ้นกันว่า หลังจากนี้เข้า week สามเราจะมีสงกรานต์ด้วยก็ตอนแล้วตอนนี้มันก็เจ็ดสิบกว่าล้านแล้วอย่างเงี้ยเราก็ยังหวังว่ามันจะพุ่งไปทะลุผ่านร้อยให้ได้ครับก็หวังว่าคนจะยังให้การสนับสนุนต่อไปแล้วก็ feedback ก็คือว่ากลายเป็นว่าคนที่อายุเยอะก็เริ่มมาดูหนังเรื่องนี้เยอะขึ้นมีคนพาครอบครัวไปดูอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าทางนี้มันก็จะเริ่มแบบ ก็เรียกว่าอะไรทางที่คนมาดูทั้งครอบครัวจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
เออซึ่งตอนแรกของเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่แฟนคลับของน้อง ความคาดหวังมันมากกว่านั้น
ใช่ใช่เพราะตอนเพราะความความสนุกของหนังมันเหมือนแบบได้ทุกคนอยู่แล้วไปสู่แมสทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วเนี่ยครับก็หวังว่าเหมือนคนจะมาดูได้กลุ่มกว้างอยู่แล้ว
ใช่ครับ ทุกเพศทุกวัยใช่
เพราะหลายคนที่เข้าไปดูไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะร้องไห้
ไม่ได้ตั้งตัว
<coughs> นึกว่าจะเป็นเสียงขำอย่างเดียวปรากฏว่ามันก็มี
เออ
feedback ในเรื่องของแบบความดราม่าที่ทำได้ถึงเหมือนกันตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
แอบอยากให้รู้สึกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
ค่ะ
เออเออ
ว่าเหมือนเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเหมือนอยากเชิญชวนให้คนมาดูรู้สึกว่าเป็นหนังสนุกหนังตลกบอกใน trailer อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอดูแล้วได้รับ feedback ก็หวังว่าแบบจะมีปากต่อปากที่ชวนกันมาดูเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ในในแง่ part ดราม่าเนี่ยเนาะ
ใน part ดราม่านะพี่
ความประทับใจ
แล้วบังเอิญเหมือนกันนะพี่แบบช่วงนี้ของปีที่แล้วเราก็จะนึกถึงเรื่องหลานม่าที่เป็นบรรยากาศครอบครัวมาดูในโรงกันนะครับก็คิดว่าช่วงนี้ของปีอีกครั้งหนึ่งเย็นมาบรรจบนะ
แล้วดันมีคนเดียวกันเล่นด้วย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วแถมมาอีกหนึ่งอีกต่างหากอะไรเงี้ยครับ
น่ารักคิดแล้ว มาที่สองคนเลยค่ะทั้งบิวกิ้นเองแล้วก็พีพีเองเป็นยังไงคะมัน
ครับ
fulfill ไหมสำหรับตั้งใจมากกับเรื่องนี้
fulfill ไหมคะ
Fulfill ครับ fulfill ก็ผมว่าผมว่าอ่า มันเป็นมันเป็นงานที่ในในช่วงเวลาที่เราทำงานงานนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าผมทีมนักแสดงทุกคนทีมโปรดิวเซอร์ทีมมันเป็นบรรยากาศกองที่มันที่มันสนุกแล้วมันมันตลกมากผมผมเราเลยรู้สึกว่าหมายถึงว่าไอ้บรรยากาศดีๆเหล่านั้นความรู้สึกดีๆเหล่านั้นอะไรเงี้ยผมว่าคนคนดูก็น่าจะสัมผัสมันได้มันได้ผ่านผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ในช่วงในช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยทุกๆคนก็ให้การตอบรับที่ที่ดีกับ งานของพวกเรามากๆอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ชวนด้วยครับผม
พีพีเองล่ะคะ
ดีใจครับหนังเรื่องแรกก็ดีใจดีใจมากๆครับ แล้วก็เอ่อเหมือนเหมือนที่พี่ๆทุกคนบอกเลยว่า feedback ค่อนข้างดีครับผมแล้วก็ให้กระแสตอบรับดีมากพี่ก็ดีใจมาก
คนชมซีนดราม่านะ
ๆซีนดราม่าหรอ
ร้องไห้ตามกันทั้งโรงเลยลูก
เลย
หนูอยู่กับคนแถวนี้หนูก็เสียใจทุกวันอ่ะพี่
พี่ซีนดราม่านี่เขาซ้อมมาทั้งชีวิตเลยนะพี่
เพื่อเพื่อหนังเรื่องนี้
เพื่อหนังเรื่องนี้เลย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เล่นง่าย
ซ้อมมาทั้งชีวิต
ครับ
อ่ะมาที่อาม่า
อาม่าเป็น
อาม่า
ครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะหลายๆคนก็แบบว่ายกให้เป็นไอดอลเลยสำหรับในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ feedback เอาพูดอย่างเป็นทางการก็ได้
นะคะ
ก
กลางไม่
ขึ้นมา
ได้ค่ะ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 ก็ตอนแรกก็ไม่คาดฝันนะ แต่ว่าตั้งใจบอกว่าตั้งใจเล่นเพราะว่ามันเป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็มันเป็นมันเป็นอะไรที่มันละเอียดอ่อนมากอะในความรู้สึกในความในครอบครัวนะ แล้วสมัยนี้มันจะเป็นกันเยอะซึ่งไม่เข้าใจกัน แล้วพอเราอ่านบทแล้วเราเราก็ร้องไห้นะ เราก็สงสารหลานแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าเราจะต้องเป็นอาม่าที่เป็นอาม่าที่อบอุ่นจริง ๆ แล้วต้องเข้าใจหลานให้ให้หลานรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาจริง ๆ แล้วเขายังมีที่พึ่งตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาแสดงก็เห็นเขาเป็นหลานจริงๆนะคะ ส่วนคนนี้เราก็จะเอ็นดูเขานะใน character ในในหนังนะ แล้วก็เราก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกว่าที่บทบอกมาเนี่ยให้ได้มากที่สุดทั้งที่เราก็ไม่ได้เล่นเยอะนะ แต่ว่าเราอ่านบทเยอะ แต่บทเนี่ย
ครับ
ไม่ให้ตอนอื่นมาเลย ให้แต่ตอนที่เราเล่นเราก็ต้องคิดเองว่าอ๋อมันมาอย่างนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องต้องต้องคิดเองด้วยนะคะเพราะเราเข้าใจว่าบทเนี่ยสำคัญที่สุดของหัวใจ จะให้มาเผยแพร่มากไม่ได้มันจะมีไคลแม็กซ์ไงซึ่งตอนแรกเนี่ยในเรื่องอ่ะเราไม่รู้ด้วยว่าพ่อเขาเนี่ยไปเจอคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย ซึ่งเป็นคนไม่ดีเราไม่รู้นะ ตอนเราเล่นอ่ะ เราไม่รู้เราก็ว่าลูกชายมากว่า
คนเนี้ยค่ะมา
เออ คนไม่ดี
คนเนี้ยใช่คนเนี้ยแต่งงาน
อาม่าตีได้เลยค่ะ
เนี่ยกระทิงอ่ะแล้วเสร็จแล้วเออเราก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าที่จริงแล้วว่าเขาไม่ดีเนี่ยมันดีมากอะไรเหรอว่าไม่ดีไม่ได้เหรอเราก็ประมาณก็เลยแบบมันทำให้เราเข้าถึงบทได้มากไงกลายเป็นไม่ให้ไม่ให้บททั้งเรื่องกลับดีน่ะเราไม่รู้ไงเราก็เล่นจริงๆว่าเฮ้ยเราต้องให้เขาแต่งอ่ะทำไมลูกเราไม่เข้าใจหลานอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันลึกดีอ่ะเวลาแสดงแล้วมันก็จะลึกดีเราไม่รู้จริงๆอันเนี้ยมันแล้วเราก็ดีใจนะที่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้รู้สึก รู้สึกว่ามีอะไรที่ให้กับคนดูได้มากขึ้นให้กับครอบครัว ให้ความเข้าใจเข้าใจกันถ้าเข้าใจแล้วก็จะจับมือกันเดินไปได้ มันก็จะมีความรักความอบอุ่นความสำเร็จในครอบครัวนะคะ
บอลชอน
จะโชว์ไหมคะจะโชว์เอลซ่าตรงนี้
เอลซ่าเอลซ่าซะหน่อยเอลซ่าซะหน่อย
ตรงนี้ไหมล่ะ
เราคือตัวตัวขโมยซีนสุดๆในเรื่อง
ถูกต้องครับมาเซอร์ไพรส์ทุกคนครับมาขโมยทุกอย่างครับเรื่องไป
เป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงบอลชอน
ก็ดีใจครับทุกคนก็แบบว่าทักมาเยอะในใน ไอ จี อะไรอย่างงี้ก็มีเยอะอยู่ครับว่าเออจำได้นะไปดูเรื่องนี้มาอะไรอย่างงี้เห็นผมอะไรอย่างงี้
จำได้ว่าเป็นบอลชอนหรือพี่โดม
เป็นพี่โดมครับ ก็ต้องมาแปลอีกทีว่าไม่ใช่พี่โดมนะครับผมครับ
แต่ว่าในในเรื่องรู้ไหมเขาต้องแบบว่า ต้องต้องขนาดนั้นเออ
ตอนแรก
คือคือตอนแรกตอนแรกที่อ่านบทอะไรเงี้ยครับก็ก็นึกภาพไว้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอไปพอไปหน้างานจริงๆอะไรเงี้ยพี่หมูพี่โต้งเขาแบบว่าพี่ขอแบบ มากกว่านี้พี่ขอมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นภาพสีนั้นออกมา
แล้วเวลาพี่เขาขอให้ทำให้แสดงทำหน้ายังไง
อะไรนะครับ
ผู้กำกับให้เราแสดง
เราก็จะแบบว่า
ไม่ใช่อยากรู้หน้าผู้กำกับ
เอาหมายถึงว่าพี่เวลาพี่หมูบีบอะครับ
เออ
ก็แบบว่าเฮ้ยบอชอนพี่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 ขอแบบเยอะกว่านี้นิดนึงเยอะกว่านี้
ไม่อยากรู้ตอนบีบเอลซ่าพี่หมูบีบยังไง
อ่ะ
ผมบอกนิดเดียวเองครับเขาทำของเขาเองจริง
แล้วถ้าซีนเอลซ่านี้เป็นความสามารถของผมเอง
เค้กเฉย
เอาอีกแล้ว
เอากัน
อ่ะมาคนไม่ดี
ไอพี่กระทิงเอลซ่าเอลซ่าหน่อยเอลซ่าอ๋อ
มามาคนไม่ดี
มานี่เลยคนไม่ดีอ่ะ มาตรงนี้ใกล้ๆได้ป่ะ
เคลียร์มาเคลียร์สิ
เนี่ยแหละเธอคนนี้แหละ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะเราจะทำอะไรเขาได้สูงขนาดนี้
ยังไงบ้างเราออกมาแล้วคนแบบโอ้
ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าของทิงจะเป็นเหมือนบอกเขาว่าเอ้ยเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้จะ ดี เอ็ม มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือผมก็ไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังครับแอบ แอบ
ไปฟังแล้วมันเศร้าเศร้าเลย
คือแอบตื่นเต้นไงไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวไปบอกว่าจะเล่นอันนี้นะเดี๋ยวเพื่อนจะแบบเอ้ยโม้เปล่าอะไรอย่างงี้ผมก็เลยยังยังไม่ได้ไปพูดนะครับผมแต่ว่าการทำงานผม happy มากผมดีใจในด้านอาชีพนักแสดงผมแล้วกันนะครับผมดีใจนะที่ได้เล่นภาพยนตร์นะครับแล้วก็ทุกคนเก่งมากๆครับทั้งสองคนนี้น่ารักมากๆเวลาอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็พี่ๆพี่โต้งพี่หมูเก่งมากๆครับแล้วก็นักแสดงทุกคนเก่งมาก
น่ารักเรารักไหมคะ
ไม่ดีไม่ดี
กล้าพูด
เอาดีๆเอาดี
กล้าพูดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่พูดเฉยๆถามแค่คำถาม
แล้วคือซีนที่เราต้องถ่ายใกล้ชิดกับพีพีนี่บิวกิ้นเขาว่ายังไงบ้าง
ครับผมขออนุญาตแล้วครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่
ในงานในงานเขาเข้าใจอยู่ในงาน
ผมไม่ว่าอะไรฮะ
เขาเข้าใจอยู่ในงานครับ
พีพีเขาทำอะไรเป็นเสรีอยู่แล้วครับ
เสรี
เขาเขา
ไม่ต้องล้วงกระเป๋าทำไมอ่ะเราล้วงกระเป๋าทำไม
เขาเสรีชนอยู่แล้ว เสรีชนอยู่แล้วครับ
feedback ของกระทิงก็เจอคนแบบนั่นเยอะ
ครับผมก็
ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็แบบว่าเหมือนเขาก็แซวๆไปทางแซวๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับน่ารักน่ารัก
แซวว่าอะไรแซวว่าอะไร
แซวไม่แซวไม่รู้เขาขายของค่ะในกอง
ในฉากครับ
ในฉากขายของ
กลับมาที่ทางผู้กำกับก็ได้
อ่ะพี่หมู
ยังไง
ตั้งเป้าไว้ยังไงคะถ้าแบบเออ
อยากจะให้มันลุกเร็วๆยังไงบ้างด้วยทางการ
ครับหวังว่าปากต่อปากจะทำงานครับเพราะเท่าที่เห็นก็มีปากต่อปากเยอะมากที่เกิดขึ้นครับจากคนรอบๆตัวจากกระแสที่ติดตามอยู่ตลอดทุกๆ feedback ครับ หวังว่าหวังว่าจะทำงาน แล้วก็ต่างประเทศก็ดูจะตื่นเต้นกันแล้วครับ ครับมีแบบคอมเมนต์จากหลากหลายนานาชาติเข้ามา
ตื่นเต้นยังไงอะพี่เวลาเขาตื่นเต้น
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ชงอะไร
อ๋อ
เราชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้เธอทำท่าเลย
ครับ
อ่ะฝากพี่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 ขอถามว่าแล้วต่างประเทศนี่จะมีไปฉาย
ยังไงบ้างคะที่ประเทศ
หมายถึงว่ามีนักแสดงไปไหมเหรอครับ
อ่ะหมายถึงที่ฉายจะไปฉายมีตอนนี้มีกี่ประเทศอะไรยังไงบ้าง
นับได้ประมาณเกือบ สามสิบ พื้นที่ทั่วโลกครับ
เริ่มทยอยฉายไปบ้างแล้วครับ
ใช่ครับ
ที่ประเทศลาวฉายไปแล้วแล้วเพื่อนบ้านก็เดี๋ยวจะทยอยตามมาเยอะเลยครับ
ใช่
แล้วเทศกาลหนังก็กำลังกำลังจะเริ่มแล้ว
ใช่กัมพูชาเวียดนาม
อะไรเต็มไปหมด
มากมาย
ใช่ครับนิวซีแลนด์ออสเตรเลียก็จะเดี๋ยวทยอยตามมา
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่บิวกิ้นฝากเชิญชวนอีกทีนึงเลยค่ะขยับตรงกลางเลยลูก
อยาก อยาก
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เมื่อไหร่ดีคะ
ทะลุร้อยแล้วครับ
เอออยากทะลุร้อยเมื่อไหร่บอกไปเลย
เย็นนี้ก็ทะลุร้อยแล้ว
อ่า
พูดพูดไปก่อนก็เชิญชวนครับอยากเชิญชวนทุกคนไปดูหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนทีมงานทุกคนตรงนี้นะครับผมตั้งใจมากๆนะครับก็ฝากด้วยใกล้ร้อยล้านแล้วด้วย แล้วก็ใกล้เทศกาลวันหยุดแล้วด้วยนะครับผมใครยังไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปดูหนังเรื่องนี้ได้
เขาหันมาส่ง
ฝากหน่อยค่ะ
เออฝากหน่อยค่ะ
ครับก็ซองแดงแต่งผีนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยนะหมายถึงว่าผมว่าใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับ ใครที่อยากจะมีวันมีวันหยุดแล้วก็หากิจกรรมครอบครัว หรือว่าอยากจะหากิจกรรมทางเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมว่ามาดูหนังด้วยกันก็ก็เป็นช่วงเวลาที่ที่ที่มันน่าจดจำนะเวลาเวลาผ่านไปแล้วเราก็ได้มามีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนซองแดงแต่งผีนะครับเป็นหนังที่คิดว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับหมายถึงว่าหนังครอบครัวคนสูงอายุ หรือว่าเด็กๆ หรือว่าวัยกลางคนหรือกลางคนเฉียดขึ้นไปหน่อย แต่ยังไม่แก่มาก กลางคนเนี่ยแต่เลยวัยรุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าได้ได้หมดได้ทุกเพศทุกวัยครับว่าไงครับ
มี คำถามอะ แล้วทำไมว่างๆเนี่ยไม่เคยจะไปดูหนังอะ
ฮะ ว่างตอนไหนเพิ่งจะกลับมาเมื่อวานอะ ก็ดูไปตอนรอบสื่อแล้วก็บินเลยดีกว่าใช่ครับบินเลย
เราก็ขยันถามเก่ง
เดี๋ยวถามแทนละ พี่กระทิงมีคำถาม
ครับ
อ๋อไม่มีละ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ